สวัสดีค่ะ เกดเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับ Grace zy กันในช่วงที่หายไปนาน มากโคตรนานนะคะ คือแบบ นานมากจริงๆนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นั่นก็คือช่วงอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องนั่นเองค่ะ ถ้าจำได้ว่าแกะครั้งล่าสุดก็น่าจะเป็นช่วงที่เกดได้ช่วยเหลือร้านค้านู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเอามารีวิว อันนั้นก็น่าจะเป็นคลิปล่าสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็คือสั่งมาอีกแล้วจ้ะ ก็คือก็เยอะกว่าคนปกติทั่วไปที่จะต้องสั่งนะคะ แต่ดิฉันก็มาแกะให้ทุกท่านดูนะคะ ว่าดิฉันสั่งอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่มีร้านไหนที่ส่งมาให้ดิฉันเลยนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ดิฉัน F มาหมดเลยค่ะ F คืออะไรนะคะ ก็คือการแบบ กดซื้อนั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็อันนี้คือสิ่งที่ฉันซื้อมาทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเป็นแบบซองกันก่อนเลยนะคะ แบบซองนี้คือแบบ ก็เยอะนะทุกคนมันไม่ได้น้อยๆนะนี่ดูสิ ก็เยอะบรรดา ซองๆทั้งหลายมาเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ถุงแรกนะคะก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ ด้านในก็มีความ นุ่มนิ่ม ให้เดาว่าน่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ แบบตุ๊กตาตัวน้อยๆน่ะ อ่ะเราจะมาดูกันว่าด้านในคือยังไง ชิปด้านในนะคะก็จะเป็นทาดาเห็นอะไรไหมโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันตุ้ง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 ทาดา ฮัลโหล น้องน่ารักจังเลยโอ้ยกระต่าย ฉันสั่งอะไรมาฉันก็จำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคือเกดเข้ากรุงเทพแล้วก็เพิ่งกลับมาบ้านที่ปากช่องนะคะ แล้วก็คือสั่งของแล้วก็มาลงไว้ที่นี่หมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกคือน่ารักมากน้อนน่ะนอนเป็นลูกเจี๊ยบดูสิ นี่น้อนน่ารักมากเลย แล้วก็สายก็คือสายเป็นสายยืดๆนะคะ ก็เหมาะกับการเป็นของอุ้ยน่ารักมากเลยน้องเป็นลูกเจี๊ยบแบบตัวกลมๆมา ต่อมานะคะก็จะเป็นเพนกวินนะคะ อันนี้เลย น้องจะเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านบนก็คือน้องก็อะไรไว้ก็ไม่รู้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเกดเป็นคนที่ชอบนกเพนกวินมาก คือเกดจะมีตุ๊กตาเน่าอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เป็นตุ๊กตาที่เกดกอดมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงตอนนี้ก็คือจะจบม.6 จนจะขึ้นมหาลัยแล้วก็คือยังกอดอยู่ นี่ค่ะ น้องก็คือตุ๊กตาเพนกวินเน่าของเกดเองนะคะ เอ็นดูแม้แล้วคือจะบอกว่าตอนนี้คือน้องอ่ะไม่มีผลิตแล้วภาวนาให้เจ้าของคนผลิตมาเห็นแล้วก็แบบว่าสั่งทำพิเศษให้ Grace zy เลยค่ะ เพราะว่าคือกอดจนตัวมันเหี่ยวหมดแล้วนะคะทุกคน คือเกดซื้อตัวนี้มาคือมีทั้งหมดประมาณ 3-4 ตัว 2 ตัวแรกก็คือเน่าไปแล้วนะคะ แล้วก็คือ 2 ตัวหลังก็คือยังอยู่กับเกดก็คืออันเนี้ยคือได้มาจากแอป Shopee นะ เท่าที่จำได้ แล้วคือตอนนี้คือมันไม่มีขายแล้วเว้ยทุกคนคือเหมือนเขาเลิกผลิตไปแล้ว แล้วคือตัวเนี้ยก็คือไม่ใช่ราคาถูกๆนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือหลักแบบประมาณแบบ500ถึงหลักพันเลยนะทุกคน แล้วคือแบบมันเย็นมากแล้วคือแบบกอดอะแบบสบายอะทุกคน แต่แบบว่าตอนนี้คือมันไม่มีขายแล้ว แต่ว่าถ้าใครแบบเจอพบเห็นไม่เอาคายนะ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้หน้าแบบนี้แต่ตัวไม่ฟีบแบบนี้นะจ๊ะก็ถ้าใครพบเห็นก็ ส่งข้อมูลมาหาเกดได้นะคะคือเกดตามหามานานมากแล้วคือแบบไม่มีตัวใหม่มาเปลี่ยนสักทีทุกคนมันเน่ามากแล้วเด้อ โอเคตัวต่อมานะคะก็จะเป็นน้องกระตุยนะคะนี่น่ารักมากเลยคือเกดเป็นคนที่ชอบเก็บตุ๊กตาหรือว่าพวงกุญแจอะไรที่มันแบบตะมุตะมิอันเล็กๆอะทุกคนแบบอันเล็กๆแบบเล็กๆๆๆๆจริงๆแบบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าน้องไก่ฉันมีเท้าด้วยนะแก เห็นปะไปแล้วนะคะกับซองแรกเรามาซองกันต่อมานะคะก็จะเป็นซองกระดาษแบบนี้นะคะทุกคน อะไรอ่ะอ๋อกำไลนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่ติดผมแบบเก็บผมนะอันนี้คือเป็นของแถมนะคะแต่ว่าที่สั่งมาอันนี้ก็คือสั่งมาใน Shopee น้อนเป็นกำไลนะคะทุกคนเป็นกำไลเชือกแบบนี้ความพิเศษก็คือมันเป็นกำไลคู่ไว้ทุกคนนี่เห็นปะคือมันจะเป็นแม่เหล็กแล้วมันก็คือสามารถที่จะเอาออกมาได้แล้วก็คือเวลาเราเจอกันแบบเจอกับแฟนก็แบบอาจจะกิมมิกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอามาติดกันทำนองนี้แบบนี้นะคะเจี๊ยบนี่เขาเรียกว่ากำไลแม่เหล็กปะแล้วก็แบบเป็นรูปนี่ไง มีรูปอะไรอ่ะอันนี้เป็นน่าจะเป็นรูปภูเขานะคะทุกคน น่าจะเป็นรูปภูเขาแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบ คลื่นน้ำนะคะทุกคนเห็นปะ คือมันเล็กมากคือเก๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ทุกคนโฟกัสยังไงดีโอเคคือสั่งมาหลายแบบก็เลยเดี๋ยวกะดูก่อนว่าแบบว่า จะเอาแบบไหนให้วินดีอะไรทำนองนี้นะคะทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นซองนี้เลยนะคะทุกคน โอเคแกะเลยจ้า อะไรอ่ะ อ๋อมันคือ คาเมล่าของ iPad ก็คือเอาไว้ติดกล้องคือทุกคนถ้าสมมุติว่าใครที่ใช้แบบ iPad Pro หรือแบบ iPhone 11 ขึ้นไปที่มันเป็นกล้องแบบเนี้ยทุกคนจะเข้าใจดีว่าคือมันค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในการใช้งานคือมันต้องติดฟิล์มกันไว้คือใส่เคสอะคือมันก็ไม่ได้มีเคสที่สามารถป้องกันกล้องได้ขนาดนั้นทุกคนพอเวลาเราวางไว้กับพื้นหรือวางไว้กับโต๊ะอะก็คือกล้องมันก็จะแบบเป็นรอยอ่ะก็เลยต้องซื้อฟิล์มมาใส่กันนะคะก็คืออันนี้เอามาใส่กับ iPad Pro ที่เกดเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะคะโอเคต่อมานะคะก็จะเป็นแบบซองแบบนี้นะคะคือน่าจะเป็นซองใหญ่แต่ว่าเหมือนแบบพับมาให้เล็กลง ด้านในเป็นลูกกลมๆนะคะแบบกลมๆแข็งๆ ทาดา ก็เป็นซองซ้อนซองนะคะทุกคนเป็นห่อหนังสือพิมพ์มาเป็นภาษาเกาหลีแน่ๆเลยทุกคนคะแกะออกมานะคะก็จะเป็นทาดาเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะมันก็คือกาชาปองนั่นเองทำไมถึงซื้อกาชาปองมานะคะคือจะบอกว่าเกดไปดูอนิเมะเรื่องหนึ่งใน Netflix นะคะชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนะคะแล้วก็ไปดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์แล้วแบบสนุกมากก็เลยแบบติ่งคือซื้อทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรคือแบบพวก figure โมเดลกาชาปองแบลเยอะไปมากนะจ๊ะโอเคเราจะมาแกะกันว่าในนี้คืออหย่างโอเคเข้ามาแกะมานะคะก็จะเป็นอุ้ยน้อง ทนานี่น้องก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคือน้องจะเป็น feel เหมือนห้อยแบบนี้นะคะคือเกดมี2ตัวคือจะมีเป็นคือเกดอะมีที่ห้อยอยู่ตอนนี้นะก็จะมีเนซึโกะกับกิวนะคะกิวก็คือตัวนี้ทุกคน กิวตัวนี้แล้วก็เนซึโกะก็คือตัวนี้นะคะนี่ แล้วรู้สึกเหมือนว่าจะสั่งเซนิสึมาด้วยนะอ่าฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือได้น้องคนนี้มานะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปห้อยนะจ๊ะโอเคต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้แกะค่ะ แกะ เดี๋ยวนะ ทุกคนอีฉันไม่เข้าใจคืออะไรเดี๋ยวก่อน ก็คือแบบไม่รู้ว่าสั่งแล้วก็คือสั่งมาอีกรอบนึงก็คือสั่งซ้ำเผื่ออันนี้หายก็ติดอันนี้เผื่ออันนี้หายก็ติดอันนี้หรือถ้าหาย2อันก็สั่งใหม่ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแกะแบบกล่องกันบ้างนะคะนี่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกกันเลยกล่องแรกก็จะเป็นกล่องนี้นะคะเวลาแกะกล่องพัสดุใช้ของมีคมก็ระวังกันด้วยนะคะบอกใคร บอกตัวเองจ้า แกะมาแล้วท่าดานี่ไงเกดเพิ่งพูดถึงไปว่าเกดสั่งเซนิสึมาแล้วก็ใช่จริงๆด้วยเดี๋ยวทุกคนเกดว่าเกดมีปัญหากับสมองการสั่งของล่ะคือในนี้มันไม่ใช่เซนิสึเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอย่างไรยังไง งงไปหมด ทุกคนคือเกดสั่งของมาซ้ำเห็นอะไรไหมทุกคนคือเกดไม่เข้าใจว่ะเกดเป็นอะไรอะ เกดเป็นอะไรอะ เป็นอะไรอะ สั่งมาซ้ำทำไม งงมากอะไร เดี๋ยว เป็นไปไม่ได้ที่เกดจะสั่งของซ้ำหรือว่าเขาส่งมาผิดหรือเปล่าคืออันนี้คือต้องเป็นเซนิสึหรือเปล่า แล้วคือเขาก็ส่งอันนี้มาให้ เทปนี้เป็นอะไรอะคือสั่งของซ้ำคือ งงมากนะอะไรวะ โอเคกล่องต่อไปนะคะ หวังว่าจะไม่มีซ้ำแล้วนะ เฟลมากคือแบบตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะจ๊ะเห็นอย่างนี้ก็แบบตัวละเกือบ200นะแก เย้เราไม่ซ้ำแล้วนะคะทุกคน นี่ได้มาแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจเรนโงคุนั่นเองท่าดา จะบอกว่าอันนี้ค่อนข้างราคาแพงแล้วก็ค่อนข้างที่จะ หายากพอสมควรเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยเนาะแก คือมันดีมาก คือมันดีมากก่อนหน้านี้ฉันสั่งเซนิสึไปเป็นแบบ pre-order นะคะซึ่งของเนี่ยก็คือยังไม่มาคือนานมากฮัลโหลแล้วก็อันนี้ก็คือเขาประมูลกันนะคะได้มาในราคา700กว่าบาทนะคะนี่ ทาดาน่ารักมากเลยจะเอาไปห้อยกระเป๋านะคะทุกคนมันตุ๊ตะมีมันน่ารักมากเลยมีหลายแบบนะคะก็มีทั้งทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึเรโงคุนะคะแล้วก็มีอิโนสุเกะด้วยนะคะนี่ นั่นแหละก็เราก็ได้เรโงคุมาแล้วนะทุกคนโอ้น่ารักมากเลยอ่ะกล่องต่อมานะคะก็จะเป็นกล่องนี้นะคะทุกคนมีขนาดที่จะไม่เท่ากับ2กล่องแรกนะคะก็จะมีขนาดใหญ่โอ้โห ไม่ต้องเดาก็รู้ดาบพิฆาตอสูรแน่นอนจ้า นั่น นั่นโอ้ยจะบอกว่าอันเนี้ยคือขายกันราคาแพงมาก คือแบบราคาเกือบพันนะทุกคน แล้วแบบมันหายากมาก คือแบบ แก ได้มาแล้ว นี่น่ารักมากเลย โอ้ my god นอน นอนก็ตัวใหญ่อยู่นะ คือก่อนหน้านี้คือแกก็มีเกาะกล่องอีกตัวนึง ก็คือเซนิสึเหมือนกันนะคะ ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากให้มาเปิดกุแบบ ของสะสมดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะทำการทำคลิปเปิดให้ละกันเนาะ แบบเป็นคลิปแยก จะได้รู้ว่าแบบอันไหนของแท้ดูยังไง ซื้อยังไง ซื้อจากไหนอะไรทำนองนี้นะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยน้องทำไมมันน่ารักอย่างนี้อ่ะ เราให้ดูกล่องก่อนนะคะ เพื่อความแบบ ตื่นเต้น กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไง อ๋อ ถูกแล้ว ด้านนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ นอน อุ้ยนอนค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะคะ นี่ นอนเลงโงคุของเราท่าดา ใครที่แบบดูคลิปนี้แล้วแบบ เอ๊ะ เกตซี่ เรนโงคุคือใคร ทันจิโร่คือใคร เนซึโกะคือใคร คือหล่อนต้องไปดูนะ มันเป็นอนิเมะที่แบบสนุกมาก คือถ้าไม่ดูคือแบบ คืออะไรตกเทรนปะเนี่ย ล้อเล่นก็ไม่ได้ว่าแบบคนไม่ดูอาจจะแบบไม่ชอบอะไรทำนองนี้ แต่ว่าแบบเป็นหนังที่แบบเกแนะนำมากจริงๆ คือเกก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบชอบอนิเมะหรือว่าแบบเป็นคนที่แบบติดอนิเมะอะไรขนาดนั้น แต่เป็นคนที่ดูเรื่องนี้แล้วคืออินมาก อินแบบซื้อ figure หมดไปเกือบหมื่นแล้วทุกคน คือแบบมันดีมากเลยอะดูดิทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ กล่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกล่องนี้นะคะทุกคน ด้านในก็จะมีเป็นกาชาปอง กล่องใหญ่มากกาชาปอง เข้าใจอยู่ทำไมค่าส่งแพงจัง อะเทปนี้ก็ต้องให้คุณเรนโงคุเข้าเลยค่ะ เห็นจะงอยไหมคะทุกคน ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครนะคะ นี่ท่าดา จะเป็นเวอร์ชั่นแบบกาชาปองเป็นแบบ figure แบบนี้นะคะ นี่เป็นเวอร์ชันหลับตาแล้วก็สีก็จะไม่เหมือนเวอร์ชัน คือมันมีหลายเวอร์ชันมาก มันมีเวอร์ชันลืมตาด้วย แล้วก็สีที่จะแบบสีสดกว่านี้อันนี้ก็จะเป็นโทนที่แบบสีเข้มขึ้นมาแบบสีแบบ เลือดหมูนิดนึงนะคะ ก็คืออะไรยังไงคะ เรนโงคุก็คือ3แล้วเด้อ ก็คือ3ตัวแล้วเด้อ ก็ไม่ค่อยบอกหรอกว่า main ใครนะ โอเค กล่องสุดท้ายนะคะ ก็คือกล่องใหญ่สุดเลยนะคะ เงียบ แกะออกมาท่าดา วิ ไม่ ทุกคนเชื่อเกดไหมว่า ถ้าเกดไม่แกะกล่องเนี้ย เกดจะซื้อมันมาซ้ำเว้ย จริงๆ คือแบบ มันคือน้องเซนิสึเวอร์ชันแมว คือเกดอะลืมไปเลยว่าเกดอะซื้อแล้ว คือเกดอะก็คือมีคนหนึ่งอะให้สิทธิ์เกดก่อนก็ขอไม่บอกนะคะว่าเป็นใครอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเขาแบบว่าติดตามเกดอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากขายให้เกดสั่งอันเนี้ยเซนิสึไปก็คือ ไม่มีในกล่องไม่มีสักตัวเลย แต่ได้น้อง คนนี้มาซ้ำงงเด้อค่ะ งงค่ะ แต่มันน่ารักมากเลยเว้ย คือมันน่ารักจริงๆ คือเวอร์ชันนี้จะมีเป็นเวอร์ชันทันจิโร่นะคะ แล้วก็มีอิโนสุเกะ แล้วก็มีเซนิสึนั่นเองค่ะ เซนิสึก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมาก คือแบบมาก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 เลยเว้ยแกมาแล้ว น่ารักอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ฮัลโหล น่ารักขนาดนี้เด้อล่ะเด้อ อุ้ยคือกิมมิกดีมากทุกคนเห็นปะนอนเป็นนอนแมวแบบนี้ เห็นไหมได้แล้วก็คือด้านล่างก็คือปกติคือถ้าเป็นแบบโมเดลอะไรอย่างเงี้ย figure อย่างเงี้ยคือด้านล่างเขาจะทำแบบเป็นเรียบๆคือแบบไม่ลง detail อะไรแต่อันนี้คือเขาลง detail นะคะ แล้วก็น้องก็มีหางด้วยได้ลายเสื้อคือดีงามพระราม18มาก นอน ทำไมนอนน่ารักอย่างนี้เราไม่ได้อะ โอเคนะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เกดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเกดทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับ EP หน้าเกดจะมาแกะอะไรให้ทุกคนดูอีกนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่า EP หน้าจะไม่สั่งของซ้ำแล้วนะคะ คืองงมากเลยค่ะ สั่งของซ้ำได้เยอะขนาดนี้ โอเคค่ะ นั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย